ก็สำหรับ การไลฟ์นะคะ แล้วกับพรีเซนเตอร์คนใหม่ก็คือไม่เหล่าต่อไม่ได้ต้องเล่าให้ฟังก็คืออันนี้ ก็คือการไลฟ์นะคะ
คนถามกันมาเยอะว่าใหม่ใช้น้ำหอมกินอะไรทำไมตัวหอมจัง
คนถามกันมาเยอะว่าทำไมพี่ใหม่ใช้น้ำหอมกลิ่นอะไรทำไมตัวถึง หอมแต่พี่นิดดมสิคะดมสิคะ
อืม
<laughs> ก็
นี่ชอบให้พี่ใหม่ใช้กลิ่นนี้ครับ
เนาะกลิ่นหวานหวาน
นี่ชอบให้ สีชมพูมันดูสดใส
ข้อแรกต้องบอกก่อนเลยข้อแรกบอกก่อนเลยคนเรามีน้ำหอมแค่กลิ่นเดียวไม่ได้ต้องมีหลากหลายกลิ่นเอาไว้เพื่อเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนมูดเพราะจริงๆผู้หญิงมูดเปลี่ยนตลอดนะคะก็ขอเล่าให้ฟังก่อนที่จะไปเล่าเรื่องอื่นก็คือว่า น้ำหอมที่พี่ใหม่จะแนะนำอันนี้คือรุ่น V Premium V Madame Fin Premium นะมีสีทองและก็มีสีเงิน เงินเงินทองทองก็จะได้เข้าบ้านนะคะข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย
ข้ามน้ำข้ามทะเลมาเลย
สองกลิ่นนี้สองสีนี้โดยเฉพาะนะคะจะให้ความหอมเมื่อคุณฉีดแล้วเป็น3เท่าพี่นิดจะเอาขามาตั้งป่ะเอาขามาตั้งดิ
ทุกกลิ่นทุกกลิ่น
ทุกกลิ่น
ให้ความหอมยาวนานถึง 3 เท่า
ให้ความหอมเป็น 3 เท่า ยาวนานมาก
แล้วก็อุตส่าห์นะใหม่ไปไหนก็พกข้ามน้ำข้ามทะเลไปทุกที่
ใหม่ไปไหนก็พกข้ามน้ำข้ามทะเลเพราะเพิ่งจะเป็นพรีเซนเตอร์สดๆร้อนๆซิงๆใหม่ๆหมาดๆเลยนะคะพี่นิดไม่เอาขามาตั้งให้ใหม่หรอ
เพราะใหม่ใช้ เพราะใหม่ใช้แล้วใหม่ชอบมากอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่อ่ะจะเล่าถึงความหอมและกลิ่นที่มันแตกต่างก่อนนะน้องๆอาจจะได้เห็นในรายการ 3-4 รายการที่พี่ใหม่ไปพูดแล้วนะคะแต่ว่า วันนั้นเปิดตัวที่ตีสิบแล้วก็ชีวิตดีๆนะคะแต่วันนี้จะมาพูดอีกครั้งหนึ่งก็คือว่าน้ำหอมเอาพูดถึงสีเงินก่อน มันจะเป็นกลิ่นแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะแบบเท่ๆสำหรับคนที่จะเล่นกีฬาก็ได้นะคะอ่ะว่าแล้วก็ฉีดซะหน่อยนะคะ ขออภัยเล็บเดียนไม่ได้เรื่อง นี่ นี่ ฉีดเข้าไปถึงสวงเห็นน้องไปควงคนอื่นนี่นี่นี่แล้วก็ หอมเปล่า อยากให้ได้กลิ่นนะ เป็นกลิ่นสปอร์ตสปอร์ตเท่ๆนะคะแล้วก็แอบเซ็กซี่เบาๆน่าค้นหาอยู่ลึกๆนะคะ หมายถือให้ก่อนพี่นิดจะได้ตั้งได้
หอมจังเลยอ่ะ หอมจังเลยอ่ะ
ส่วน
โอ้ไม่ได้
ทำอะไรอ่ะพี่นิด I told you แล้วขาตั้งกล้องเหรอคะที่หนักๆที่เอามา
มันเมื่อกี้เอาไปดูแล้วว่ามันตั้งโทรศัพท์ไม่ได้เลย
แล้วก็ วันนี้ใส่สีขาวฟ้านะ ตอนนี้นะคะก็มีให้แฟนคลับรุ่นที่มาใหม่แล้วก็ติดตามพี่ใหม่กันอยู่นะคะ จากคุณทรายนะคะเจ้าของนะคะ เตรียมแจกให้แล้ว 20 ขวดนะคะ ตอนนี้เราก็ฝากทางแอดมินไปแล้วนะคะ ก็ เป็นโปรโมชั่นพิเศษที่แจกไว้สำหรับน้องๆที่ได้ติดตามไปที่งานไปร่วมไหว้สักการะบูชาเจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อหลักเมืองพี่ใหม่ นะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะคะ ก็ ซื้อได้เพราะตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆมากนะคะ เรียกว่าจากแบบว่า 3 ขวดเนี่ยประมาณ 4,000 กว่าบาท ตอนนี้รู้สึกเหลือไม่ถึงพันนิดๆอะไรสักอย่างนะคะพี่นิด
3 ขวด1,990 นะคะ
3 ขวด 1,990จาก 7,000 กว่า
ไปตามติดตามได้ที่เพจมาดามฟิน
เพจมาดามฟินนะคะ ไปฟินกับ
หรือ
ตอนนี้พรีเซนเตอร์มีเยอะแยะมากมายเขาก็
@ฟิน8
บางคนก็จะงงว่า เฮ้ย ตกลงแล้วแบบทำไมพรีเซนเตอร์เยอะมากเลยอะไรเงี้ย ขอบอกก่อนนะคะ ว่าเขาใช้พรีเซนเตอร์เนี่ยเขามีอยู่สองเซต เซตละ 3 กลิ่น พี่ใหม่เนี่ยอยู่ในเซตรุ่น V นะคะ ส่วนอีกคุณจุ๋ยนะคะ คุณจุ๋ยก็ดีน้องโดมน้องเมเทล
น้องยาย่า
น้องยาย่าหญิงนะคะ ก็จะอยู่ในเซตของ วัยรุ่นนะเรียกว่าวัยรุ่นละกันนะคะ เซตวัยรุ่น เซต Young Generation นะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย รุ่น V เซตพรีเมียมเนี่ยก็จะเป็นรุ่นตัว signature ของเขาอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็มี 3 สี 3 กลิ่นด้วยกันของเซตของน้องจุ๋ยน้องพุชก็จะเป็น 3 สี 3 กลิ่นเหมือนกันนะคะ ก็ไปตามดูกันได้นะคะที่มาดามฟินเพจนะคะพรคิดถึงจังอดีตแม่พิซซ่า <laughs> สวัสดีค่ะชลบุรี สุภาพรฉีดอยู่ทางโน้นหอมถึงทางนี้เลยค่ะมา วันนี้พาพี่
ฉีดแล้วหอมละมุน
ผู้ชายฉีดได้ผู้หญิงฉีดดีนะคะ แจกแหลกเลยค่ะพี่ใหม่มาดามฟิน
นี่ชอบสีเงินเหมาะกับผู้ชายค่ะ
สวยมากมา love you always love ทุกคนเหมือนกันนะคะ รักพี่ใหม่ค่ะคิดถึงนะคะ กวางฤดีรักพี่ใหม่ค่ะ
เดี๋ยวดูซิว่าติดทนนานขนาดไหน
ก็ ส่วนสีทองอ่ะเรากลับมาคุยเรื่องสีทอง เพราะจริงๆ พี่ใหม่ represent สีทองนะคะ จริงๆก็ represent ทั้ง 3 สีแหละ แต่ว่าตัวหลักๆ พี่ใหม่ถ้าเกิดน้องๆ ได้เห็นในรูปพี่ใหม่แล้วเนี่ย ก็จะได้เห็นพี่ใหม่กับสีทอง ค่อนข้างเยอะ อ่ะ ฉีดเงินไปแล้วฉีดทอง เงินทองจะได้เข้า
ผสม
เขาบอกผสมได้นะคะกลิ่นไม่ฉุน กลิ่นไม่ฉุนนะคะ เดี๋ยวเขาบอกว่าเราฉีดนะให้แบบ ก็คือจุดตรงนี้ จุดตรงนี้ จุดตรงนี้นะคะ แล้วก็กรึ๊ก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 นี่เขาบอกวิธีใส่นะคะ แต่ anyway นะคะ
ตัวพี่ใหม่เลยหอมอยู่ตลอดเวลาเลยอ่ะ เราอยู่ตรงถนนพอดี
ก็ตามนั้นนะคะ ส่วนใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ไปเช็คได้ที่มาดามฟิน พี่นิดร้องบ้าง
กี่กลิ่นแล้วเนี่ย เฉีดปะ
สองกลิ่นยังไม่ได้ฉีดกลิ่นชมพู
เออชมพูนี่ขีดให้นะหอมทริป
<laughs> ผู้หญิงฉีดกลิ่นกึ่งแมนๆนะผู้ชายกลิ่นหวาน
ผู้นิดพี่เป็นผู้ชายหวานหวาน แม่ย้อยมา ใช้ดีไหมคะกำลังตัดสินใจซื้อตัดสินใจซื้อเลยนะคะเพราะว่าพี่นิดก็ใช้ครับ อันนี้นะคะพี่นิดใช้ตัวนี้ สีเงิน พี่นิดจริงๆไม่ชอบฉีดน้ำหอมนะครับมีน้ำหอมน้อยมากแต่ก็ หอมครับแล้วก็มันก็อยู่ติดทนนานจริงๆนะอาบน้ำ2 วันแล้วกลิ่นยังอยู่
เอาพี่นิดร้องเพลงให้น้องฟังหน่อย
สนใจครับมีกี่กลิ่นครับมี3กลิ่นนะครับ สีชมพู สีเงินแล้วก็สีทอง นี่ครับชมพูสีเงินก็จะ สปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะครับ สีทองก็แบบเหมาะไปงานกลางคืนนะครับแล้วก็ตราตรึงกลิ่นติดทนนาน
พี่นิดช่วยด้วยพี่นิดเสื้อติด
ถึง 3 เท่า พี่ใหม่ 2,000 ปีน้ำหอมอะไรจ๊ะมาดามฟินครับมาดามฟินนะครับ
พี่แจ็คมีหรือยังคะเดี๋ยวจะนำไปมอบให้
จะส่งให้พี่แจ็คสามารถเอาไปปรุงอาหารได้ด้วยนะครับเอ้ยไม่ใช่
ฉันบอกแกแล้วถ้าแกไม่เปิดไลฟ์ดูแกจะต้องเสียใจ เดี๋ยวโฆษณาน้ำหอมก่อนก็ถามว่าน้ำหอม
ที่ไหนต่อ
กลิ่นชมพู พี่นิดเปิดมาให้เขาดูหน่อยนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาเหลาต่อในไลฟ์อื่นอันนี้ ธรรมดาแล้ว มันกล่องละเท่าไหร่พี่ใหม่จำไม่ได้นะแต่รวมเบ็ดเสร็จ
อันนี้ไปติดตามที่แอดฟิน8กันนะครับแอดฟิน8ไลน์นะครับแอดฟิน8สีชมพูเนี่ยคือนี่เราหอบหิ้วข้ามน้ำข้ามทะเลกันมาเลย
3กล่องเนี่ยโดยปกติเนี่ยก็คิดอยู่เกือบ
แล้วจะไปกับเราทุกประเทศ
7,000 บาทตอนนี้เขามีโปรโมชั่นดีๆ3กล่องเนี่ยน่าจะไม่ถึง 2,000 นะคะตามได้ที่
แอดฟิน8ป่ะ
แอดฟิน8มาดามฟินเพจมาดามฟินนะคะถ้ายังไม่ฟินก็มาดูหน้า
เห็นแล้วฟินแค่ได้กลิ่นก็ฟินแล้ว ฟินแล้วฟินอีก
ฟินแล้วฟินอีกเอาไปเลย มาดามฟิน
หอมจริงๆนะนี่คลุ้งไปหมดเลยเดี๋ยวต้อง
ถ้าแกไม่ซื้อแล้วแกจะเสียใจฉันบอกแกแล้วไหม นี่ไงหน้านางร้ายอยากได้นางร้ายเป็นคนดีๆไม่ชอบชอบให้ร้าย
ใครตอบหน่อยตอนนี้เราไลฟ์มาคุยกันมากี่นาทีกี่ชั่วโมงแล้วครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่ากลิ่นพี่ใหม่ยังอยู่ไหม กลิ่นพี่นิดยังอยู่เลยครับจนแบบ มันติดทนนานจริงๆนะครับ
ขอบคุณมาดามฟิน I fin because you fin Are you fin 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 fin
อย่าลืมนะหอมถึง3เท่าเลยนะ
หอมเป็น3เท่าหอม 3 เท่า
นี่ไปซื้อมาดามทองกันได้แล้ว
แฟนรักแฟนหลงแฟนงงแฟนงวยแต่แฟนไม่เดินระทวยนะคะเพราะว่าแฟนเด้ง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 โอเคขอบคุณ จุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวน้องทายเขาจะรู้นะเขาเคยบอกแล้วพี่ใหม่นี่ลานานมาก ชอบความเกรี้ยวกราดนะคะน่ารักกับพี่ใหม่กิมจูเย็นเย็นกับพี่ใหม่รักมาก ถึงมากที่สุด
โอ้ยผ่านไป1 ชั่วโมงแล้วยังหอมอยู่เลยอ่ะ
ว้ายตายดูสิมีคนแม่แอบหอม ขออาสีนะคะแม่ย้อย กูให้ไม่ได้กูเลี้ยงลูกมาไม่ได้จะมาขอกันง่ายๆ บ๊ายบาย อุ๊ย มีความหอมมะ ไปเช็คดูได้นะคะ เดี๋ยวจะลงรูปเรื่อยๆ แล้วก็ลง EP 3 นะ ตามไปกดกระทืบ like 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 love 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 you let's kill this love.